ดอกใหญ่พร้อมครับ โอ้โห มาจังใดอีกเนาะพี่น้องเอ้ย ละโงกเหลือง โอ้ย บักอย่างงามเลยครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะครับ พาพี่น้องมาเก็บเห็ดเก่าเนาะ มื้อนี้ดอกแรกแหกหมานของเฮาเป็นเห็ดตะไคครับ หมายของเฮามื้อนี้อยู่เขาบังเหย อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิครับ ขึ้นท่าโคก 44 โซนในเด้อครับ ดอกแรกแหกหมานมาแล้ว เห็ดกอบางครับ มื้อนี้ก็ขึ้นมาฮอดโคกตี 4 เด้อพี่น้อง ผึ้งซาดครับ ปาดพี่น้อง เห็ดผึ้งซาดใหญ่ครับ เห็ดถ่านครับ ถ่านเกิดพี่น้อง เข้าดอนเห็ดตะไคก่อนครับ เห็ดถ่านแจ้งแล้วจั่งหาเนาะ โอ้ย ว่าสิอันแจ้งแล้วจั่งหา มันพ้อไหมพี่น้อง <laughs> พ้อก็อดเก็บเอาบ่ได้แล้วครับ เห็ดถ่านออกนี่บ่ เฉพาะเห็ดอย่างอื่นบ่ค่อยออกครับ ถ้าเห็ดถ่านออกเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เห็ดอย่างอื่นนี่ออกยากเลยครับ โอ้ย หมู่บักใหญ่เลย ดอกกำลังงามๆเลยครับเห็ดถ่านก็ได้ ครับตะไคดอกงามๆเลย บานแล้วดอกนี้เนาะบานสวยๆเลยตะไคร้ ตะเก้าออกหลายๆครับแต่ว่า ไฟใหม่เนาะตอนนี้ ออกห่างๆ บ้านนี้ก็ได้หลายเติบอยู่ โอ้ปวก แต่ว่าหมู่บ้านเขาได้โซน ไฟบ่ใหม่เนาะ เอ๊ะว่ามันส่องมาเห็นทางนี้ แม่นรู้แล้วพี่น้อง พูนอยู่ใต้ขอนพุ่นครับ เดี๋ยวเบาจกออกมาให้เบิ่ง ไม่มีคนมาเก็บเมื่อวานยามแลงอยู่ครับ ผมนี่ว่าเดี๋ยวจะตุ่ม ตุ่มสวยๆเลย อ๋อส่งคือแล้วพี่น้องเริ่มมาแล้วมื้อนี้เขาเอากระตายใหญ่มาเด้อครับ บ่แม่นเอาหน่วยน้อยมาเด้อมื้อนี้เอาหน่วยใหญ่มา สวัสดีตอนเช้าครับผม ตอนนี้ก็แจ้งหูแจ้งตาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อัปเดตผลงานกันจักหน่อยครับ เห็นบ่พี่น้อง ก็เก็บขึ้นมาก็สิเป็นเห็ดตะไคกับเห็ดถ่านเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังสิไปเลาะเบิ่งเห็ดตะไคต่ออยู่นะ สังเกตดีๆ ที่ได้ยินสิงโตฮ้องเนาะพี่น้องเนาะ หมายโคก 44 นี่ เพราะว่ามันจะอยู่ตรงกันกับหน้าวัดเขาบังเหยเนาะ <laughs> ก็บ่มั่นใจครับเห็ดตะไคมื้อนี้พี่น้อง เพราะว่าเห็ดถ่านเริ่มขึ้นนี่ ปกตินี่เห็ดถ่านขึ้นนี่ เห็ดอย่างอื่นสิมักยุบเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮากะไปลุ้นกันเบิ่งคือเก่าล่ะครับ ลางหาหมานเนาะ กะสิไล่เบิ่งเห็ดตะไคก่อน แล้วก็จั่งสิไปพาพี่น้องไปหาเบิ่งเห็ดถ่านทีหลังครับ บัดสิเมือบ้านพุ้นละ หรือว่าย่างไปแล้วพ้อก็สิเก็บเอาเลยล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ไปครับ ลุ้นกันเบิ่ง ป๊าดพี่น้อง บานหมดเลย เห็ดละโงก หวานคือบ่เห็น มีดก็จักไปวางถิ่มไว้ไสนี่ ไคแน่แต่เอามีดสำรองมาครับ ตูมก็มีครับ <laughs> มีอยู่ตูมเดียว ตะไคร้สวยๆ เลยพี่น้อง งามๆ เลยครับตะไคร้ เห็ดตะไคมื้อนี้ค่อนข้างที่สิห่างกว่าเมื่อวานครับ สงสัยเริ่มสิยุบแล้วมั้งพี่น้อง นี่จั่งใด <laughs> ถ่านเริ่มขึ้นแล้วนี่ แต่ว่าตูมก็ยังมีให้เห็นอยู่ครับ ในนี่อีกสองดอกครับ เน่าครับดอกหนึ่ง หลายดอกเด้อครับหม่องนี้ ไล่เดินเห็ดตะไคอย่างเดียวครับพี่น้องตอนนี้ โอ้ย ดอกพุ้นนะ อย่างงามอย่างใหญ่เลยครับ ขาขาด หูยครับ ดอกนี่งามหลายพี่น้อง ป๊าด พี่น้อง มึงเห็ดตะไคสองดอกนี่ครับ โอ้ สวย ดอกใหญ่พร้อมครับ บ่าวจะดึงเอา มันมีดอกน้อยดอกหนึ่งเนี่ย เราจิ้มทางนี้ก็ได้ โอ้โห เห็นบ่ครับ สุดยอดอีหลี ทั้งใหญ่ทั้งงาม ตะไค ว่าหั้นเนาะ เอาอยู่กอไผ่ฝั่งทางนั้นนะครับ บัดนี้ทางนี้ก็ออกมาคือกันเนาะ เห็ดชนิดนี้พี่น้องเคยบอกบ่าวแล้วล่ะเนาะว่ากินได้ แต่ว่าบ่าวลืมชื่อครับ ขอชื่อใหม่นะพี่น้อง พี่น้องท่านใดฮู้ชื่อเนาะ ฮู้แต่ว่ากินได้แล้วก็ราคาแพง แม่นบ่พี่น้อง ถ้าจำบ่ผิดเนาะ แต่ว่าเฮาบ่เก็บเด้อครับเนี่ย บานเปิ้งเสื่องบักใหญ่ครับ โอ้โห ปื๊ด พี่น้องเบิ่งเห็ดตะไคหมู่นี่ครับ เบิ่งพุ้น พูนนะครับ โอ้ย หมู่บักใหญ่เนาะ โอ้ หม่องนี้สองตัวนี้ เอาง่าไผ่ออกก่อนครับ อันนี้บ่ฮู้ว่าสิเอาได้จักดอก โอ้ มื้อนี้ตัดสินใจถืกอยู่ครับ เอากะต่าหน่วยใหญ่มา <laughs> ถ้าเอาหน่วยที่เอามาเมื่อวานนี่ โอ้ เรียบร้อยครับ หล่นแล้วปานนี้ ป๊าด พี่น้อง เมื่อวานนี่เขาว่าเขาเอาอยู่นี่สองดอกเด้ เบิ่งนี่ ฮอยตัดขายังอยู่อยู่ครับ <laughs> อู้ มันหลอดตาได้ครับ มันบานได้อีกต่างหากพุ้นนะ อู้ สองดอกสวยๆ เลยครับ โอ้โห มาจังใดอีกเนาะพี่น้องเอ้ย ละโงกเหลือง โอ้ย บักอย่างงามเลยครับ ดอกหนึ่งสิบานแล้วครับ ละโงกขาว ย่างอวยมาจนสิฮอดรถแล้วล่ะพี่น้อง อ้าว อู้ย เพีย ตะไคร้ล้วนๆครับ โอ้มื้อนี้ก็หมอนส่วนหลายก็จะเป็นเห็ดตะไคร้แล้วเนาะครับเนาะ ที่จุ่มนึงพี่น้อง สังเกตเบิ่งฮอยกระเจ้าเคลียร์ครับ เคลียร์มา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 นี่ หม่องนี้บ่เคลียร์ โอ้โหฮอยกระเจ้าเอาเห็ดถ่านพี่น้อง เก็บเอาก่อนครับเสียดาย แต่ว่าเฮาว่าสิใส่ถุงพลาสติกเอาครับเพราะว่ามันสิทับเห็ดตะไคร้เนาะ โอ้นี่ครับ อยู่ใต้ต้นอิหยังบุนี่บ่าวกับบ่ฮู้ชื่อเนาะนี่ แกก็เห็นสัตว์ป่ากินอยู่เด้ครับนี่ น่าสิกินได้เนาะแต่บ่าวบ่ฮู้ โอ้โหตุ่ม ไม่ถึกเหยียบพร้อมครับ ดอกนี้ เอาได้บ่ โอ้ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โหพี่น้อง งานเข่าเลยละมั้งนี่ เป็นพืชไปเลยครับเห็ดถ่าน เอาครับเห็ดถ่านก็เอา อันนี้บ้าว่าเป็นเห็ดเบิ่งพี่น้อง <laughs> อึ่งแดง อึ่งแดงมาอยู่ยังนี่นี่ เอาอยู่ใต้ดินนี่แหละ โอ้ย หมูบ่น้อยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวทางนี้จังมาหาเนาะ หาไปนี่ก่อนครับ บ่าวว่ามันสิบ่แม่นหมดเด้อนี่ โอ้ สิได้หาถุงยางใหญ่ๆ มาใส่เลยตัวนี้พี่น้อง ถ้าสิใส่ทับไปเลยกะ อุ้ย เห็ดตะไคมันดอกบางเนาะพี่น้องเนาะ หมุ่นแท้ๆ กว่าจะขี่รถฮอดบ้าน โอ้ แม่นหมดตัวนี้ อู้ ครับ เดี๋ยว มาทางนี้ก่อน ดอกกำลังงามเลยครับ เห็ดถ่านกลาง บ่าวสิบ่ค่อยเคี่ยวปานใดดอก มื้อหน้าไปแล้วครับ จั่งเอาอีกเนาะ หาซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ ถอยก่อนครับ นี่ เพีย อู้ ดอกนี้สิจ่งไว้ ดอกนี้ใหญ่แล้ว เอาเลยครับ บ่ต้องย้านมุ่นครับ เห็ดถ่านนี่ จะอยู่หมู่ใหญ่แท้ โอ้ พี่น้อง เก็บเอาฮอดกับบ่เบิดครับ พอดีแวงน็อตโทรมามีธุระ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาเอา หรือว่าถ้ามีพี่น้องท่านใดมาพ้อก่อนก็เก็บเอาไปเลยครับ เป็นเห็ดถ่านเนาะ โอ้ เห็ดถ่านชุดสองออกแล้ว หมู่ใหญ่อีกต่างหากครับ มื้ออื่นบ่แน่สิไปเบิ่งโคกสะพานหิน <laughs> เพราะว่าเฮาสิถนัดหาเห็ดอันถ่านเนี่ยโคกสะพานหินเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ 44 เห็ดถ่านออกแล้วเด้อครับ แล้วก็มีเห็ดตะไค โอ้ หมานอยู่ดอกพี่น้อง โอ้ คันเก็บเอาหมดนี่ นี่ถุงพลาสติกถุงนี่นี่บ่พอใส่ครับ เปิงใบไม้อยู่ <laughs> เสียดาย มันขี้ดินมันติด มันต้องปัดดีๆ เห็ดถ่านนี่จะเปื้อนก็ทุกเห็ดแหละครับ ถ้าฝนตกใส่นี่เนาะ นี่ฝนช่วงนี้ก็รู้สึกว่าตกดีซะเหลือเกิน <laughs> เฮาก็สิถือโอกาสสรุปผลงานเลยเนาะพี่น้องเนาะ สิกลับบ้านเลยล่ะครับ นี่เป็นส่วนของเห็ดถ่านเนาะ เห็ดถ่านเก็บเอาอยู่ครึ่งหมู่ <laughs> ครึ่งหมู่ ถุงบักใหญ่ครับ เกือบเต็ม อันนี้สิเป็นเห็ดตะไคเนาะ งามครับมื้อนี้ ก็ยังหมานเป็นเห็ดตะไคคือเก่าครับ แล้วก็สิมีเห็ดละโงกปนปะปายเนาะมื้อนี้เนาะ เห็ดตะไคก็ได้หลายอยู่ครับ สูสีเมื่อวานน่ะ เพราะว่า แต่ว่าเฮาเอากะต่านะ หน่วยใหญ่มาเนาะ ใหญ่มา หน่วยใหญ่กว่าเมื่อวานหลายเติบเลยครับ ก็เลยบ่เต็ม ถ้าเป็นหน่วยเมื่อวานนี่ล้น อันนี้เอาเห็ดถ่านใส่ก็ล้นคือกันพี่น้อง <laughs> เอาครับ สำหรับคลิปนี้เฮากะมีความหมานฝากพี่ฝากน้องประมาณนี้แล้วเนาะครับเนาะ ยังไงก็ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม พบกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ไป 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 ไปบ้านครับ